เป็นอุบาสกบริษัทเป็นบริษัทเนี่ย ท่านสุภาพสตรีทั้งหลายนั่นเป็นชาวพุทธก็เรียกว่าเป็นอุบาสิกาบริษัท ภิกษุบริษัทก็คือพระสงฆ์นี่เป็นภิกษุบริษัท ภิกษุณีบริษัทนั้นไม่มี หมดไปแล้วนะหมดไปแล้ว ทุกวันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมองเห็นการไกลว่าถ้ามีภิกษุณีแล้วทำให้พุทธศาสนานั้นอาจจะต้องเสื่อมเร็ว นะ เพราะว่าเอาผู้หญิงมาบวชสุภาพสตรีมาบวช บวชแล้วมีศีลมากกว่าพระสงฆ์ด้วยนะ สามร้อยสิบเอ็ดข้อภิกษุณีเนี่ยปฏิบัติยาก นะปฏิบัติยาก แล้วบวชยากก็ต้องหาภิกษุณีที่เป็นอุปัชฌาย์บวชให้บวชเป็นภิกษุณีแล้วต้องมาให้ยติ นะในหมู่สงฆ์ ในหมู่ภิกษุอีกอีกอีกเอ่ออีกหมู่หนึ่ง เรียกว่าในหมู่ของภิกษุณีบริษัทแล้วต้องมาในในในภิกษุสงฆ์บริษัท ยอมรับ จึงจะเป็นภิกษุณีโดยสมบูรณ์ได้ แล้วก็บังคับเลยว่าพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ด้วยว่าภิกษุณีบริษัทนี่บวชเป็นภิกษุณีตั้งหลายสิบพรรษาแล้ว แต่บังคับ ว่าจะต้องไหว้พระสงฆ์ที่บวชในวันนั้นเพียงเพียงประเดี๋ยวเดียวพอยติเป็นพระสงฆ์แล้ว ภิกษุณีบวชมาตั้งหลายสิบปีต้องกราบไหว้พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปฏิบัติยากจึงหมดไป หมดไปแล้วภิกษุณีบริษัท แต่ท่านบางท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะภิกษุณีบริภิกษุณียังมีอยู่ไม่เห็นแต่นั้นมักจะเป็นชาวต่างประเทศเขาจะบวชกัน บวชจากไต้หวันบ้างฮ่องกงบ้างประเทศจีนอะไรนะ แต่บวชตามแบบเชื่อถือความเชื่อถือของเขาเขาคิดว่าบริษัทเป็นข่าวเป็นบริษัทนี่ก็ทำเสริมขึ้นมาให้มันแข็งแรงขึ้น แต่ว่าถามว่าถูกต้องตาม พุทธานุญาตไหมไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงไม่ยอมรับ นะไม่มีไม่มีนางภิกษุณี ในการบูชาคนที่ควรบูชานั้นมีสี่ประเภทดังกล่าวแล้ว อันดับแรกคือพ่อแม่ พ่อแม่นั้นถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของลูกๆทั้งหลาย ก็คือเป็นบุคคลที่ให้ ให้ลูกได้เกิดแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงดูด้วยความทนุถนอม ให้ทรัพย์สมบัติให้การศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูก เพราะฉะนั้นพ่อแม่นี่มีความรัก ลูก เมื่อลูก เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูแล นี่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ พุทธศาสนาพระเจ้าทรงแสดงไว้ว่าหน้าที่ของพ่อแม่นั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ก็คือหนึ่งห้ามลูกไม่ทำความชั่ว เห็นว่าอะไรที่มันจะเป็นความชั่วความเสียหายเป็นบาปเป็นกรรมพ่อแม่ก็จะห้ามปรามตั้งแต่สอนตั้งแต่เล็ก ว่าลูกไม่เอานะอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ดีเป็นบาปเป็นกรรม สองแนะนำให้ลูกทำความดี คืออะไรที่ดีๆเนี่ยก็จะแนะนำให้ลูกทำ สอนลูกให้ไหว้พระ พาไปโน่นมานี่ไปกราบพระไหว้พระสอนลูกให้ ใส่บาตรบ้าง นะ หรืออะไรที่ดีๆแล้วทำให้ลูกเห็นพาลูกไปด้วย ก็คือแนะนำให้ลูกทำความดีเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ประการที่สามก็คือให้ลูกมีการศึกษา เพราะว่ามีลูกแล้วเนี่ยก็ต้องให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กฉลาด ต้องมีอนาคต ก็คือต้องส่งเสียให้ลูกเรียนแม้ว่าจะหมดจะสิ้นจะเปลือง บางท่านบางทีก็สตังค์ไม่พอต้องหยิบยืมไปกู้เขา เพื่อให้ลูกได้เรียนจบ นี่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ต้องให้การศึกษากับลูก ประการที่สี่ก็คือ ต้องหาคู่ครองที่เหมาะสมให้กับลูก แต่ยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องไปหาแล้วเขาหากันเองแต่ก็ต้องให้พ่อแม่รับทราบรับรู้ สมัยโบราณนั้นต้องไปหาคู่ครองพ่อแม่ต้องไปหาคู่ครองให้ ว่าคนไหนที่เขาเป็นคนมีดีมีความประพฤติดีก็จะให้สู่ขอกัน และประการที่ห้าสุดท้ายเป็นหน้าที่พ่อแม่ว่า เมื่อลูกเจริญเติบโตจะแต่งงานแต่งงานแล้ว พ่อแม่ก็จะต้องแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับลูก ว่าลูกคนโต เราจะให้อะไร ทรัพย์สมบัติเรามีอยู่เนี่ยเรามีอะไรบ้างแบ่งปันให้ ลูกคนกลางเราจะให้อะไรบ้าง ลูกคนเล็กเราจะให้อะไรบ้างเรียกแบ่งทรัพย์มรดกที่ตนเองมีอยู่ให้กับลูก แล้วแต่ว่าจะมีลูกกี่คน แบ่งให้ด้วยความเป็นธรรมยุติธรรม นี่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยจึงชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลของบรรดาลูกๆทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ที่ว่าเป็นปูชนียบุคคลของ ของศิษย์ทั้งหลายก็เพราะเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท นะวิชาความรู้ไม่ปิดบังอำพราง ให้ลูกศิษย์มีความรู้ได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ยกย่องศิษย์ นี่เป็นหน้าที่ของ อาจารย์ที่อบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดี จึงชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลของบรรดาศิษย์ทั้งหลาย แล้วก็ประเภทที่สามก็คือว่าพระเจ้าแผ่นดินนั้นถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย เพราะพระองค์นั้นทรงปกครองโดยคิดว่าประชาชนพระสงฆ์นิกรทั้งหลายนั้น เสมือนหนึ่งว่า เป็นลูกๆที่ท่านจะต้องดูแล เพราะฉะนั้นที่ไหนมีความเดือดร้อนพระเจ้าแผ่นดินก็เสด็จไปโปรด ส่งข้าวสารบ้างอาหารแห้ง ผ้าผ่อนอะไรต่ออะไรต่างๆส่งไปแจกไปอะไรต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในถิ่นนั้น หรือถิ่นใดที่ทำมาหากินแล้วมีปัญหาก็ช่วยแก้ปัญหาอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา รัชกาลที่เก้าที่เสด็จสวรรคตแล้วนั้น ทรงทุ่มเททุ่มเทเวลานะเพื่อให้ประชาชนทั้งหลายได้มีความสุข เพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์นั้นจึงชื่อว่าเป็นโพธิบุคคลของบรรดาพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย และประการและบุคคลประเภทที่สี่คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะ ชื่อว่าเป็นโพธิบุคคลของบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ก็คือทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยาก สอนให้คนละชั่วประพฤติดี สอนให้เห็นว่าทำดีทำดีได้ได้รับอานิสงส์มีความสุขความเจริญอย่างไร ทำความชั่วแล้วได้รับความทุกข์ได้รับโทษอย่างไร ทรงสอน เพราะฉะนั้นพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพนับถือเชื่อฟัง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะก็จะมีความสุข นี่ถือว่าพระเจ้านั้นเป็นเป็นโพธิบุคคลของ บรรดา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย พี่บูมีอะไรบ้าง เวลาเท่าไหร่ นะ อ่า ทีนี้ ยังมีเวลาอยู่ไหม มีไหม มีจำกัดไหมจำกัดเวลาไหม นะ อ่านั่นเลยครับคือพูดยังไม่จบไปเห็นพี่บูม เข้ามาได้มีอะไรนะ ทีนี้ผู้ที่เป็นลูกๆก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนต่อพ่อแม่ห้าอย่างที่พระเจ้าทรงสอนไว้ ข้อหนึ่งห้ามลูกหนึ่ง ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ นะพ่อแม่อย่าปล่อยปละละเลยว่าอยู่ที่ไหนไม่รู้ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ใช่หน้าที่ที่ของลูกที่ดีนั้นต้องดูแล อยู่ห่างไกลก็ต้องไถ่ถาม ต้องโทรศัพท์ไปถามมีสตุ้งสตางค์ก็ต้องนำไปใช้จ่ายให้ให้ใช้จ่ายบ้างถึงวันเกิดของตัวเอง บางท่านเนี่ยเลี้ยงโอ้โหเครื่องดื่มเยอะเลยเครื่องดื่มนะของมึนเมาทั้งหลายเลี้ยงเพื่อนฝูงเยอะแยะ แล้วถามว่าให้อะไรพ่อแม่บ้างเปล่าไม่ได้ให้ เนี่ยไม่ถูกต้องนะ ถ้าวันเกิดของตัวเองคล้ายวันเกิด ก็ต้องไปกราบไหว้พ่อแม่ขอพรซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าซื้ออะไรของใช้ไม่สอยนี่ให้พ่อนี่ให้แม่ หรือวันเกิดของพ่อก็ต้องเห็นความสำคัญต้องพาไปเลี้ยงอาหารมั่งซื้ออะไรให้พ่อ วันเกิดครั้งของแม่ก็ต้องทำเช่นเดียวกัน ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ให้อดอยาก สองช่วยกิจทำกิจการงานของพ่อแม่ งานอะไรที่เป็นของพ่อของแม่เราก็ต้องช่วย ต้องมีจิตอาสาว่าไม่ต้องให้ออกปากนะพ่อมีงานโน้นงานนี้แม่มีงานก็ลูกที่ดีต้องเข้าไปช่วย ข้อสามก็คือต้องช่วยรักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูลของพ่อแม่ไว้อย่าประพฤติตนเหลวไหลทำให้ชื่อเสียงเสียหาย ประการที่สี่ก็คือประพฤติตนให้เหมาะ ที่พ่อแม่จะมอบมรดกให้กับเรา ถ้าประพฤติตนไม่เหมาะแล้วพ่อแม่ยังไม่อยากมอบเพราะว่าลูกยังประพฤติเหลวไหล ถ้ามอบมรดกให้แล้วลูกจะทำให้อันตรธานไป ไม่สามารถจะรักษามรดกนั้นไว้ได้ ดังนั้นต้องประพฤติตนให้เหมาะให้เป็นที่วางใจของพ่อแม่ ว่ามอบให้แล้วนั้นจะต้องรักษาไว้ได้ และประการที่ห้าสุดท้ายหน้าที่ของลูกก็คือจะต้องเมื่อพ่อแม่ตายไปแล้ว ลูกจะต้องทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้พ่อแม่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าโอ้ครบวันตายแล้วพ่อ ปีหนึ่งทำให้หนเดียวน้อยเหลือเกิน ต้องทำบ่อยๆอุดใส่บาตรบ้างอะไรทำอะไรทำบุญอะไรก็ต้องกรวดน้ำไปให้พ่อแม่ชื่ออะไรนามสกุลอะไรปู่ย่าตายาย ต้องอุทิศไปให้ เพราะว่าเขาเหล่านั้นละโลกนี้ไปแล้วเนี่ยพระเจ้าสอนนะ ว่าสิ่งอื่นไม่เป็นประโยชน์กับเขา เราจะไปให้โน่นให้นี่แล้วก็อุทิศไปไม่ได้ต้องผ่านพระสงฆ์ นะต้องผ่านพระสงฆ์เราจะทำอะไรก็ต้องมาถวาย นะผ่านพระสงฆ์ก่อนแล้วอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับพ่อแม่ของเราที่ล่วงลับไปแล้ว นั่นจึงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ตายพ่อแม่เขาจะอนุโมทนา เออว่าลูกยังนึกถึงเราเราตายมานานแล้วนะ
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละ จะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้ เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร